ครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการใช้ auto click ใน stage หลักด่านยากนะครับ ผมใช้ auto click ตัวนี้นะครับ ทำให้สามารถตัวที่สองนะครับ ตัวล่างนะครับคลิกเข้าไป กำหนดใหม่นะครับ มันจะเป็นตั้งให้เรา อันใหม่เลยนะครับ คลิกเข้าไปที่ฟันเฟืองนะครับ ตรงดินสอนะครับ แล้วเราตั้งชื่อไว้นะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรนะครับ เซฟไปเลย ชื่ออะไรก็ได้นะครับให้เราจำได้ จบลงครับ เนี่ยครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ บันทึกครับ ตรงบันทึกเมื่อกี้นะครับ มันจะมีการป้องกันการตรวจสอบนะครับ ก็บันทึกนะ stage หลักด่านยากนะครับ ด่านที่หินที่สุดนะครับ ที่ผมเล่นนะ ที่ผ่านๆมานะ สี่สิบแปดครับ ผมจะใช้ทีมที่สี่นะครับ นะครับ มงนะครับ ผมไม่มีเกียร์กระดิ่งเยอะนะครับ ผมขี้เกียจไปถอด นัดสือผมเอามาบัฟวิ่งนะครับ เอเซซินะนะครับ เอามากระโดดข้ามครับ สล็อตครับ แล้วก็ตัวทำ damage นะครับ บากิ โอลิเวอร์ครับ เป็นตัวชนหลักนะครับ ตัวหนึ่ง damage นะครับ ตัวก๊อปสามตัวนะครับ ถ้าใครมี หลายตัวก็ใช้ได้นะครับ ตัวก๊อปเพื่อเอามาช่วยก๊อปนะครับ เพราะว่าเราจะเน้น damage ทีมของเรามันจะสู้กับพวกตัว monster แล้วก็บอสไม่ไหวนะครับ เพราะว่า พวก monster แล้วก็บอสเลือดมันเยอะนะครับ ด่านนี้ ต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มี ไม่มีเพื่อนที่เขาจัดทีมไว้นะครับนะครับ หลังๆมาผมไม่ได้จัดนะครับ <laughs> ผมก็จะไปซื้อเอาเพื่อนนะครับ วัดดวงนะครับ เพราะว่า บางทีเราซื้อได้ตัวของพวกลำนำเย้ายวนนะครับ อาจจะติดมาไปเลยครับ แล้วเราค่อยไปตั้งนะครับ คลิกหยุดหยุดก่อนนะครับ หยุดครับนี่ครับ เรามาคลิก auto click เรานะครับ บวกเข้ามาครับ ตัวแรกครับ มงครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับ สี่ครับ ก็เหมือนเหมือนทั่วไปนะครับ ทีนี้ก็ ขึ้นไปโน่นครับ ให้มันไปสลับทีมนะครับ สำหรับพวก item ผมจะไม่ใช้นะครับผมจะใช้นิ้วจิ้มเอานะครับพวก item คลิกที่ฟันเฟืองครับ save ครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็มี auto click โหมดนี้ไว้ใช้งานแล้วนะครับสำหรับ stage หลักด่านยาก ตัวที่เรายังเล่นไม่ผ่านนะครับ คลิกตรงไอเขาเรียกอะไรนะครับเครื่องหมายกากบาทข้างล่างนะครับที่มันเป็นเนี่ยครับ มันจะปิดไอ้นี้ได้นะครับ พอผมคลิกต่อเนื่องมันจะวิ่งมาแล้วครับพวกตัว monster ผมจะ ผมจะกดตัวมงแล้วก็ตัวของนักสือ เทศนะนะครับ ดูนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เลื่อนจอแล้วก็แช่นะครับพัดครับ ต้องอาศัยว่าตัวจะมีกระโดดข้ามนะครับ จะมีไหมครับ นี่ครับ auto เลยครับทีนี้ครับ วัดดวงเลยนะครับ นี่ จะยื้อไหวไหมครับ มันจะช่วยมันจะช่วยเราได้เยอะนะครับสำหรับ auto click เพราะว่าถ้าเราใช้นิ้วจิ้มเอง นิ้วเรามันจะไม่ค่อยทันนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ด่านที่สี่สิบแปดนะครับนี่ครับ จบแล้วครับ เนี่ยครับ มันต้องอาศัยเทคนิคนี้ช่วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับลองนำไปใช้ดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆผู้เล่นเกม LINE Rangers นะครับที่มีเพื่อนในเกม LINE Rangers ยังไม่เยอะสามารถ add มาเป็นเพื่อนกับผมเพื่อส่งคะแนน ดับเบิลเอฟ กันได้นะครับ ผมมีทั้งหมดสิบ ไอ ดี เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไปใต้คลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง MooMoo Ranger เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ